ตลาดสายบุรี ซึ่งเป็นวันที่ทุกคนลูกหลานชาวสายบุรีทุกท่านนะครับโดยเฉพาะสุภาพบุรุษนะครับไม่ว่าจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับ แห่งส่วนหนึ่งของประเทศไทยอยู่ที่ไหนต้องกลับมานะครับต้องกลับมาที่นี่นะครับเพื่อ เพื่อมาเข้าพิสู่พิธีกรรมลุยไฟต้องกลับมาให้ได้ นี่คือความศรัทธาความเชื่อมั่นของลูกหลานชาวสายบุรีและจังหวัดใกล้เคียง นะครับ เอาละครับนี่ครับองค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่งตามตามปลาฉนากอยู่นะครับตามฟันปลาฉนากนะองค์ที่หนึ่งนี้ นี่แหละครับกงครับกงหรือชื่อเต็มๆว่าตี่ฮูอ่องเอียนะครับแล้วก็จะมี ตี่ฮูอ่องเอีย จำลองแบบมาจากบางตะลุนะครับ องค์ที่สาม พระหมอนะครับองค์ที่สามเป็นพระหมอนะครับ พระหมอหรือยี่ลาเวีย ต่อไปก็คือซาลาเวีย องค์ที่ห้าปุนเถากง องค์ที่หกอ่านี่ครับองค์ที่หกนี่สำคัญทีเดียวนะครับพระลูกว่านะครับ องค์ที่เจ็ด มาเจ้าปู่นะครับอ่า แล้วก็ทั้งหมดนะครับ ก็จะนำพระเข้าสู่ตำหนักเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะครับ พระแต่ละองค์ก็จะออกมาตามลำดับที่ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับ
อ๋อต้องเปิดแสงให้มันสว่างอะค่ะ อะไรนะ อ๋อตอนนี้ต้องเปิดกล้องให้มันสว่างอะแสงในกล้องอะค่ะ สว่างสุดแล้ว อ๋อเหรอคะ ต้องเปิดให้มันสว่างสุดอะถ้าไม่เนี่ยแบบของปลายอะปลายถ่ายปลายถ่ายได้ปกติ ใช่ต้องปิด ไลฟ์ใหม่แล้วก็ต้องเปิดใหม่อะค่ะ
สักนิดนึงต้องขอร้องนะครับต้องขอร้อง สำหรับผู้ที่จะลุยไฟนะครับถ้าไม่ใส่เสื้อสีเหลืองนะครับ ทางคณะกรรมการจะไม่ให้ลุยนะครับ ต้องใส่เสื้อเหลืองมาใครไม่มีเสื้อเหลืองแต่ผมว่ามีทุกคนนะมีทุกคน บางทีก็อาจจะเวียนก่อนก็ได้ไม่ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่มีเสื้อเหลือง ยืมเพื่อนใส่ก่อนนะครับยืมเพื่อนใส่ก่อน น้ำมนต์อันนี้ก็จะถือว่าเป็นน้ำมนต์อันศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับ เสร็จพิธีการเมื่อไหร่นะครับน้ำมนต์นี้ก็จะเหลือ พ่อแม่พี่น้อง จะนำกลับบ้านนะครับเตรียมภาชนะเอาไว้นะครับเตรียมภาชนะเอาไว้ใส่แก้วใส่ขันใส่ขวดนะครับ เป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวลูกๆหลานๆนะครับตอนนี้นะครับหลังจากที่ พระทั้งหมดนะครับได้ เดินวนรอบนะครับ กองไฟ ก็จะเข้าไปเตรียมพร้อมนะครับ สำหรับด้านหน้าของตงนะครับเวลาถ่ายรูปจะได้มีสีสันสวยงามทีเดียวนะครับเอาละตอนนี้กรรมการของเราเร่งไฟขึ้นแล้วเร่งไฟขึ้นแล้ว นะครับ การลุยไฟนะครับถือว่าเป็นการ สร้างความเชื่อมั่นนะครับสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกหลานนะครับ ชาวสายบุรีและก็ พื้นที่ใกล้เคียงนะครับเขามีจิตที่มุ่งมั่นนะครับมีจิตที่ตั้งใจแน่วแน่นะครับ ใครที่ จิตไม่แน่นอนนะครับรับรองว่าไม่สามารถที่จะผ่านการลุยไฟนี้ได้ แล้วก็เราลุยมาหลายปีลุยมาทุกครั้งนะครับไม่เคยเกิดเหตุการณ์อะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอาละครับตอนนี้ไฟลุกแล้วนะครับโอ้โห แต่ธงยังแดงอยู่ธงยังแดงอยู่กรรมการบอกว่ายังไม่สวยนะครับขึ้นมาลูกขึ้นมา ขึ้นมามีบันได อ่าขึ้นมาขึ้นมาเร็วเออ ขึ้นมาอยู่บนนี้เร็ว เอาละ อ๋อยังยังยัง อ้าวคนที่อยู่ถ่ายรูปนะครับ อย่าไปบดบังนะครับคนดูที่นั่งอยู่ด้วยนะครับต้องขออภัยด้วยนะครับ เอา รูปนี้เป็นรูปแรก กรรมการบอกยังไม่สวยยังไม่สวยไฟยังลุกสวยขึ้นเอ้า เริ่มแล้วพร้อมหรือยัง ไปแล้วธงเขียวนะครับเริ่มแล้วปลาชนะ เอาละครับอ๋อแดงก่อนแดงก่อนยัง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 ก่อนยังก่อน ละ ธงแดงลงแล้วยังธงแดงลงแล้วยัง ยัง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  พร้อมแล้ว ยัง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 เอาละธงเขียวแล้ว ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจหน่อยครับโอ้โห นะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับสวยงามมากทีเดียวนะครับ นี่คือตกครับตกแรกมาแล้วตก เอ่อนะครับ ตามด้วย ตามมาด้วย กีเราเอียนะครับองค์ที่สาม องค์ที่สามนี่ เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระหมอนะครับพระเพื่อน เขียวมาแล้วนะครับเออพระหมอนะครับนี่ครับเป็นพระคู่ใจของที่ฮูของเอียนะครับเวลาเสด็จไปไหนก็ต้องพาพระหมอไปด้วยนะครับตามด้วยนะครับ พระเราเอียนะครับแล้วก็องค์ต่อไปครับองค์ต่อไป อ่าองค์นี้ก็สำคัญนะครับองค์นี้ เป็นทัพหน้าทีเดียวนะครับ ตรงนะครับ ตามมาด้วยพระเจ้าปู่ พระเจ้าปู่ครับ นี่พระลูกว่าครับพระลูกว่านะครับมาแล้ว ในตอน ประมาณเช้านะครับที่ออกจากศาลเจ้าเราไปนะครับเราก็จะนำพระนะครับถือว่าเป็นที่ ศักดิ์สิทธิ์เช่นกันนะครับถือว่า สูงนะครับนำทีมงานของผมนะครับไปทำที่เขต ตงนั่นเองซึ่งถือว่าเป็นการสมมติ นะครับรำลึกถึงชื่อเอาไว้นะครับก็กลายเป็นสัญลักษณ์เกี้ยวปักดินของศาลเจ้าเล่าเอี๊ยะกงตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมานะครับ การปักดินนั้นถือว่าเป็นการ ทำลายสิ่งชั่วร้ายนะครับทำลายสิ่งชั่วร้ายให้หมดไปนะครับ มันก็มีความหมายของศาสนานี้แล้ว เราก็ ที่แล้ว ในศาลนี้ได้บริการต่างๆให้นะครับซึ่งจะมีอยู่ด้านศาลอีกนะครับหลายศาลทีเดียว เป็นลูกหลานชาวสายบุรีนะครับมารำถวายให้กงได้รับชมกันทุกคืนนะครับ นะครับที่ ให้โอกาสนะครับ กับชาวสายบุรีกำลังใจให้แล้วก็วันที่ห้า สำหรับ ผู้ภัยนะครับของสายบุรีเรานั้นนะครับ ต้อง กราบขอบคุณอีก อีก อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าพวกเขาเหนื่อยมากนะครับเขาเหนื่อยมากนะครับ ช่วงที่โควิด กำลังระบาดหนักเรียบร้อยแล้วก็ เรื่องของแมสด้วย อะไรครับ ได้ยินเสียงนี้แล้วช่วยขยับให้หน่อยครับช่วยขยับรถให้หน่อยครับ อาจจะมีรถออกด้วยใช่ไหม ครับครับ เอาไม่มากเหรอ สาร เป็นของใครครับ รู้สึกว่าได้ยินข่าวว่า ฟังไม่เข้านะ ของใครตรงมารับได้นะครับมารับได้ที่นี่นะ หายแล้วไม่เจอคงเสียดายแย่นะครับ ฉะนั้นก็ของใครครับ เป็นตะกรุดนะ รู้สึกว่าฟันไม่เข้านะ เอาไปก่อน ไปเสโวที่นะฮะ มาแล้วครับมาแล้วครับท่านก็ชมไป นะผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่านี่คือ หรือหรือเรียกชื่อเต็มๆว่าที่ฮูอองเอียนะครับ เป็นเจ้าทุ่งโปร่งฟ้า ตะตะกรุดนะครับตะกรุดใครหายก็ไปรับได้ที่กองบริการนะตะกรุดนะ วันนั้นเอาไปทดลองแล้วครับศักดิ์สิทธิ์มากทีเดียว ดูที่ตะกรุดใครหายตะกรุดนะครับ วันนั้นทดลองแล้วสามนัดนะครับสามนัด นัดแรกเปรี้ยงนัดที่สองเปรี้ยงนัดที่สามเปรี้ยง ตายแต่นัดแรกแล้ว เขาเรียกว่าอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับเเราจะ ให้ขี่เรือนำเที่ยวเลยครับไปเที่ยวทะเลกันไปชมเกาะเล่าปี่ ไปชมเกาะเล่าปี่ ก็ สำหรับผู้ที่มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะก็อย่าลืมนะ จะไหว้พระก็เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งหลังจากที่ วัด นำอัญเชิญพระขึ้นไปประดิษฐานไว้ที่ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ ได้นะครับ เพื่อทิ้งช่วงให้ไฟได้ลุกนะครับเวลาถ่ายภาพออกมาจะได้สวยนะครับจะได้สวยงามทีเดียวนะครับ ไฟลุกโชนนะครับภาพนี้ทั้งหมดนี้ที่ได้บันทึกไว้นั้นนะครับก็จะนำไปสู่ทางโลกโซเชียล จะได้ช่วยกันนะครับ สร้างกันต่อต่อไปนะครับให้ ทั่วทั้งประเทศได้เห็นนะครับ จะได้รู้จัก ศาลเจ้าเล่าเอี๊ยะกงตลาดสายบุรีกันสายบุรีได้เป็นที่รู้จักกันในแถบนี้ ครับปลาฉนากนี้เป็นปลาชนิดหนึ่งที่อยู่ในทะเลมหาสมุทรนะครับรู้สึกว่าตอนนี้ ไม่ใช่รู้สึกนะครับ มันสูญพันธุ์ไปแล้วนะครับ ขนาดฟันมันเท่านั้นนะครับ อยู่ด้านหน้ามันคล้ายๆปลากระทงแทง โอเค ก็จะเหลือแต่เครื่องน้ำเหลือแต่ โอ้มาแล้ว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 เออตรงมาเลยสวยมากเรียวโอ้โห เออนี่ คนหน้ามีตัว แน่นอน ตบมือให้พี่ตั้มรอ เอาละ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ครับ เอา